สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกม Konosuba Fantastic Days กันอีกแล้วนะครับผมก็บอกเลยนะครับว่าสำหรับใครที่สนใจจะมาเล่นเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยมันคือช่วงเวลาที่ถูกต้องแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากเล่นเกมนี้นะครับผมเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยโคโนซุบะนะครับได้ทำการเฉลิมฉลองครบรอบเปิดเกมมาทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบ วันแล้วนะครับผมก็เป็นกิจกรรมเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยและของแจกอีกเพียบแบบตึมเลยนะครับผมและที่สำคัญก็คือเกมนี้นะครับสามารถตั้งไอ้นี่ได้แล้วนะครับผมก็คือปกติเนี่ยเกมนี้มันมีจะมีเรื่องสายใยตัวละครใช่ไหมเราก็สามารถตั้งภาพในเรื่องในในเรื่องสายใยเนี่ยเป็น background หน้าเข้าเกมได้แล้วนะครับผมซึ่งนี่มันก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากได้มานานแล้วคือผมมองว่าอนาคตมันทำได้เว้ยซึ่งมันก็ทำได้แล้วจริงๆนะครับผมแต่ในที่สำคัญนะครับในคลิปนี้เราจะเปิดกาชากันนะครับผมซึ่งเขาบอกเลยนะครับว่าตู้กาชาที่เราจะเปิดกันเนี่ยมันเป็นตู้กาชาที่โคตรจะคุ้มแบบกูแบบเห็นปุ๊บแวบแรกมันต้องเปิดยังไงยังไงนะมันต้องเปิดอยู่แล้วเว้ยคือตู้นี้นะครับผมตู้เฉลิมฉลองเก้าร้อยห้าสิบวันนะครับ ในตู้นี้มีตัวละครทั้งหมดสี่ตัวละครด้วยกันเป็นสี่ตัวละครตัวใหม่ที่ควรมีติด ไอ ดี ไว้เลยนะครับผมบอกให้เลยนะณตรงนี้ว่าควรมีติด ไอ ดี ไว้ทั้งสี่ตัวละครเลยนะครับผมนั่นคือเมกุมินตัวนี้นะครับแล้วก็ดักเน็ตตัวนี้และมีเวอร์เนีย Legendary Adventure เขาบอกอย่างหนึ่งก็คือ Legendary Adventure ในเกมนี้แม่งโกงทุกตัวเว้ยดังนั้นเราควรเปิดเก็บไว้นะครับผมและก็มีของ Lolisa Legendary Adventure ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแค่แค่ขึ้นชื่อว่า Legendary Adventure แล้วแม่งเก่งอยู่แล้วเว้ยท่านผู้ชม มาอ่าน skill เลยดีกว่านะครับผมไล่จากข้างบนลงล่างเนาะ อ่าเมกุมินนะครับผม skill แรกนะครับปา damage เวทใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยติดแพ้ทางธาตุสิบสี่วิเนาะ skill สองนะครับผมเลือดเยอะตีแรงแล้วก็จะฟื้นฟูหลอด ulti ให้เพื่อนทุกคนนะครับก็ถือว่าดีเลยทีเดียวเนาะอ่ะต่อไป Darkness นะครับ skill แรกคือสุ่มตีศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็จะทำให้ลด skill cooldown เพื่อนทุกคนโอเคอันนี้ใช้ได้เลย skill สองก็คือจะทำให้เพื่อนทุกคนเนี่ยโจมตีแรงขึ้นนะครับผมเป็นเวลาสิบสี่วิไม่ใช่โจมตีแรงขึ้นดิได้รับการโจมตี counter attack เป็นเวลาสิบสี่วินาทีนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มหลอด ulti ให้ตัวเองเนาะก็ถ้าสมมุติในการ counter attack เนี่ยอ่า เรียกว่าถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนเรามี buff counter attack และศัตรูโจมตีเพื่อนคนนั้นมานะครับเพื่อนคนนั้นอ่ะจะไปตีคืนนะครับผมนี่ก็คือ buff counter attack เนาะถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับผม ต่อไปเวอร์เนียนะครับ skill แรกนะครับผมสุ่มโจมตีศัตรูสองตัวนะครับแล้วก็จะเพิ่มหลอด ulti ให้เพื่อนทุกคนนะครับผม skill สองก็คือเลือดเยอะตีแรงนะครับแล้วก็จะทำให้ลด skill cooldown ของเพื่อนทุกคนของดีจริงๆอ่ะ ต่อไปโรลิซ่านะครับผม skill แรกก็คือสุ่มตีศัตรูสองตัวเนาะแล้วก็จะทำให้อ่า and moderate boost to attack when ally use their super อ๋อจะทำสุ่มตีศัตรูสองตัวและจะทำให้ ulti ของเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับผมตีแรงขึ้นเป็นเวลาสิบหกวินาทีเฮ้ยโคตรดีเลยด้วยว่ะ skill สองนะครับผมเลือดเยอะตีแรงนะครับแล้วก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยติดแพ้ทางธาตุเป็นเวลาสิบสองวินาทีโอ้โรลิซ่าแม่งเก่งมากเก่งจริงผมมองว่าตู้นี้นะครับผมผมจะได้ผมอยากได้เยอะเลยอะอยากได้อยากได้จริงๆกูอยากได้ทั้งหมดเลยเว้ยกูอยากได้ทุกตัวไล่เลยแบบอย่างแรกเลยนะตัวแรกที่ผมอยากได้คือโรลิซ่าเว้ยเพราะว่า มันเป็น skill buff เพื่อนที่ดีมากนะครับผมตัวละครที่สองก็คือเวอร์เนียเว้ยผมมองว่าเวอร์เนียอยากได้มากเพราะว่า skill อี เอ็กซ์ ของเขาเนี่ยมันน่าสนใจนะครับผม skill อี เอ็กซ์ ก็คือเพิ่มพลังโจมตีเวท ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มหลอด ulti แบบรีเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรีเลเวอร์เนีย แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นอ่า Darkness นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละคร support เพื่อนที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ อี เอ็กซ์ ก็ไม่แพ้กันนะ อี เอ็กซ์ ก็ถือว่าดีอยู่พอสมควรนะครับผมอ่ะแล้วก็สุดท้ายเมกุมินอยากได้น้อยสุดเลยในคลิปนี้ผมหวังอย่างสูงนะครับว่าจะได้ทั้งสี่ตัวละครตัวนี้มาอยากได้จริงๆทั้งสี่คนผมอยากได้มากเพราะแม่งเก่งทุกตัวสำหรับผู้เล่นใหม่ตอนนี้คือช่วงเวลาสำคัญนะครับจะมาเริ่มเล่นได้แล้วนะครับผมเพราะว่าพวกคุณจะมีแหล่งฟาร์มเพชรที่โคตรเยอะและจะมีเวลามาเปิดหาตู้นี้ตู้นี้ตั้งยี่สิบวันเว้ยบอกเลยว่าตู้นี้อยู่ยี่สิบวันนะครับผมแบบไม่อยู่โคตรนานและแม่งโคตรคุ้มค่าที่จะเปิดหานะครับผมโอเค งั้นก่อนอื่นเลยเราเริ่มจากไล่ข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับผมงั้นเราเปิด assist ก่อนเลยดีกว่า assist มีสี่ตัวงั้นเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมลุย ไม่มีลุงนะครับไปกันต่อที่ตู้นี้ตู้นี้มาอีกแล้วนะครับผมตู้เลือกตัวละครว่าอยากเปิดใครนะครับผมแล้วก็ใช้แค่ห้าร้อยเพชรเติมเองการันตีสีดำหนึ่งตัวนะครับผมที่เป็นตัวละครตัวนั้นเนาะซึ่งผมเลือกไว้แล้วนะครับผมคือผมอยากได้ไอริสเว้ยแต่ผมยังไม่มีเพชรเติมใช่ไหมซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มคลิปนี้กันเนี่ยผมไปจัดแพ็คหนึ่งมานะครับผมแพ็คแพ็คสองเจ็ดห้าบาทนะครับก็จะเป็นแพ็คอ่าแพ็คได้เพชรรายวันนะครับผมก็จะอยู่นานถึงสามเดือนก็คือหนึ่งวันเราจะได้เพชรหนึ่งร้อยเม็ดเราก็จะเนี่ยไล่ไปเลยทีละเดือนก็นะสามเดือนก็คือ เก้าพัน เพชรนะครับผมก็นะเติมไปแล้วเพราะว่ามันคุ้มค่านะครับผมไอ้พวกแพ็ครายวันเติมได้ได้เพชรอะไรอย่างงี้นะครับก็เติมเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะอ่ะที่ผมเลือกไอริสมานะครับเพราะว่าผมยังไม่มีตัวละครตัวหนึ่งของเธอนั่นก็คือร่างชุดยูกาตะนั่นเองนะครับผมเพราะว่าชุดยูกาตะของไอริสเนี่ยเก่งมากนะครับผม skill แรกคือเลือดเยอะตีแรงแล้วก็จะเพิ่มความเพิ่มโจมตีกายภาพให้ตัวเองนะครับผมสิบหกวิ skill สองนะครับเลือดเยอะตีแรงแล้วก็ลด cooldown ให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนผมก็เลยอยากได้ไอริสนี้ไงผมยังไม่มีก็เลยหวังว่าถ้าผมเติมเนี่ยแล้วผมได้ไอริสยูกาตะมาผมมองว่าผมคุ้มนะครับผมก็หวังว่าจะได้ไอริสยูกาตะมานะครับอ่ะไปเปิดเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม ลุย ขอเลยนะไอริสยูกาตะและจบเลยนะเพราะว่าอยากได้มากก็เลยต้องเติมเนี่ย โอ้โหแล้วมันอาการการันตีไม่ไม่มีไม่มีแถมเหรอออกก่อนการันตีก็ได้นะบางทีจะได้มีลุ้นบ้างนะครับผมแต่การันตีก็ไม่ได้แย่หรอกอืมก็เพราะว่าเสียแค่ห้าร้อยเพชรเติมไงท่านผู้ชมห้าร้อยเพชรเติมนี่มันคือของถูกมากเลยนะแบบถูกๆนะครับผมเติมนิดเดียวก็ได้แล้วห้าร้อยเพชรเติมเนี่ย ก็มาดูซิว่าสีดาวคือใครนะครับขอเลยนะไอริสยูกาตะเว้ยและจะขอบคุณมาก โอ้โหไอริสดินตันแล้วตันแล้วแหละตันแล้วแหละน่าจะตันแล้วนะครับผมมีแล้วด้วย อ่าโอเคไม่เป็นไร ไม่ได้ตามที่หวังไว้เลยอ่ะเสียดายนะเนี่ย อ่ะ เรามากันต่อที่ตั๋วฟรีห้ารอบนะครับผมมีทั้งหมดหกตัวเนาะไป ดูซิว่าจะให้สี่ดาวผมหรือเปล่านะครับผมกับตู้นี้เนาะ กูข้ามเลยดีกว่า ดูทรงถ้าดูทรงแล้วไม่มีอะไรเลยผมข้ามเลยดีกว่านะครับผม
ようこそ冒険者ギル
กิวล้างกูก็ข้ามดิครับแม่งไม่มีทรงเลยของฟรี
ド。ようこそ
น่ะ
冒険者ギル
มันยังจะล้างต่อเนื่องกันแบบเป็น combo wombo
ド。よう
โอ้โห
冒険者ギル
กิวล้างแบบต่อเนื่องจริงๆเนี่ยขอหน่อยเหอะสีดาวจริงๆได้เปล่า
ド。
โอ้แม่งยังจะล้าง
ようこそ冒険者ギルドへ。
มันยังจะล้างยาวๆนะครับกิวกิวนักผจญภัยนี่มันไม่มีอะไรเลยเหรอ
ようこそ
โอ้โห
冒険者
ล้างตั้งแต่ต้นยังจบเลยเว้ยโอเค
このスバ
ไปกันต่อนะครับผมที่ตู้ไหนเอ่ยตู้สี่ดาวการันตีนะครับอ่าลุ้นกันมีหนึ่งตัวเนาะ ขอตัวใหม่ถ้าเป็นไปได้ตัวใหม่ได้ไหมได้ไหมได้โปรด
あなたのような方をお待ちしておりました。このスバ
จริงๆ อ่ะโอ้โหอะควา
花鳥風月。
อะควา starter พระเจ้า โอ้โหแม่งอย่างกระจอกไม่ได้ใช้ด้วย Aqua starter ซะงั้น แล้วก็ตู้นี้นะครับผมตู้หมุนฟรีประจำวันนะเนาะก็ผมหมุนได้สิบรอบฟรีแล้วก็ไปเปิดแถมอีกหนึ่งทีก็ได้ห้าทีมาก็เปิดไปเลยละกันแม่งของของฟรีอย่างนี้แม่งหวังยากนะครับผม นะกูว่าแล้ว
パーティーメンバーの募集はあちらです。
ไม่ต้องหวังอะคือ เปิดกาชาฟรีประจำวันมันไม่น่าได้อะไรหรอกจริงๆนะน่าจะน่าจะเกลือด้วย
ようこそ
เนี่ย
冒険者ギルドへ。
สภาพมันก็เป็นอย่างนี้นะครับผมบอกเลยส่วนมากสิบโลต่อวันไม่ก็ห้าโลต่อวันแม่งนั่นแหละสูงสุดแล้วที่จะได้นะครับ โอเคมากันต่อที่ main course แล้วปะ มีตู้ step up ด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยว step หนึ่งห้าร้อยเพชร step สองฟรี step สามพันเพชรแต่การันตีสี่ดาว step สี่สองพันเพชร step ห้าสามพันเพชรแต่การันตีตัวละครใหม่หนึ่งตัวเหรอ โอ้ เดี๋ยวนะ what อ่าเช็คแป๊บ อันนี้คือตู้ใหม่ล่าสุดมันมีโอเคการันตีตัวละครใหม่ที่มันบอกก็คือตัวละครที่เพิ่งเข้าตู้มาวันนี้ใช่ไหมน่าสนใจมากและตัวนี้คืออะไรอะตัวตัวคืออะไรอะ Recruit Ticket Already acquired character may appear from new character การันตี Recruit Ticket ตัวอะไรวะน่ะอันนั้นคือตัวอะไรแต่มันต้องใช้อย่างต่ำคือ หกพันห้าร้อย เพชรในการเปิดตัวนี้นะ โยเช็คให้เนี่ยมันโห อันนี้เปิดได้กี่รอบ step อะ This recruit up to one time ruling อ๋อโอเค เปิดได้แค่รอบเดียวเปิดได้แค่ step เดียวนะครับผมตู้นี้ก็คือ หกพันห้าร้อย เพชรนั่นเอง เปิดหนึ่ง step แล้วหายไปเลยนะ อือฮึ โอเค ก็ก็เข้าใจแหละเพราะว่ามันการันตีตัวละครใหม่เลยไงหนึ่งตัวนั้นมันก็ควรมีแค่ step เดียวนะครับผมก็เข้าใจได้ งั้นห้าร้อยเพชรเองเหรอห้าร้อยเพชรกูได้ สอง multi ฟรีเลยนะ ดูจาก value แล้วผมมองว่าเปิดเลยดีกว่าอ่ะแป๊บเปิดเลยกูมองจากคุณค่าแล้วผมเปิดเลยน่าจะคุ้มกว่านะครับผมได้ตั้งสอง multi แบบสอง multi ในห้าร้อยเพชรอะ และเป็นห้าร้อยเพชรเติมซึ่งผมมองว่าน่าจะคุ้มนะครับผมแต่ก็ตามสภาพคือกูเกลือ <laughs> ไม่คิดจะให้กูหน่อยเหรอ โอ้โห ดูสภาพ สภาพอย่างนี้
お兄様。
มัน เฮ้ยนี่มันเฉลิมฉลองเก้าร้อยห้าสิบวันจริงปะเนี่ยกูถามจริง
うまいもん。
เฉลิมฉลองทั้งทีมึงให้อะไรกูหน่อยเถอะ
私は。
เฮ้ย นี่ผมก็เล่นตั้งแต่เกมเปิดมายันจนถึงตอนนี้นะปัจจุบันเลยนะเว้ยแต่ทำไมมันไม่คิดจะให้อะไรผมเลยว่าในวันเฉลิมฉลองอ่ะ กูถามจริง ให้กูหน่อย ได้โปรดล่ะต่อไปรอบฟรีนะครับผมอ่ะ
このそば。
ขอนะจริงๆสี่ดาวสักตัวหนึ่งเหอะมาหน่อย
パーティーメンバーの募集はあちら。
โอ้โห โอ้โห ต้องหมดคำจะพูดว่ะ เฮ้ยมาตัวแรก วู้เอาว่ะ ใครครับใครครับ
このスバ、
เอริกา
私の可愛さを世に知らしめなきゃね。
กูเห็นมึงกี่รอบกูได้มึงกี่รอบกูได้มึงมาเยอะแล้ว เฮ้ยเอริกา โอ้โหได้โคตรบ่อยเอริกาไฟเนี่ย
悲しい。
ถามจริง ได้อะไรไม่ได้ได้เอริกาเนี่ยนะ โอ้โห นี่จะหลุด rate ให้อีกเนาะ โอ้ยเกมนี้ดีจริงๆเลยแม่งเอ้ยหลุด rate ทุกวี่ทุกวันเลยเนาะ ขอร้องนะต่อไปตู้แบบตู้เสียเพชรแล้วนะเว้ย นี่ก็เสียเพชรอยู่นะแต่มึงให้กูหลุด
夏にな
rate อย่างนี้กูไม่กูไม่ปลื้มเลยนะเนี่ย ไม่โอเลยด้วยซ้ำอ่ะ
このスバ。
ขอร้องจริงๆมา main course แล้วนะเว้ยก็คือตู้ใหม่นี่แหละเฉลิมฉลองเก้าร้อยเก้าสิบวัน เก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบวันตู้นี้ผมขอนะครับผมโรลิซ่าตามด้วยเวอร์เนียตามด้วยดักเนสและก็สุดท้ายคือเมกุมินนะครับผมผมขออย่างนี้ตาม step เลยนะผมจะใช้เพชรทั้งหมดในนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรนี่แหละในการเปิดหาทั้งหมดสี่ multi นะครับผมผมมองว่าจะออกให้ทุกคนทุกตัวละครเลยนะ ขอร้องอย่าเกลือเลยอยากได้จริงๆจากใจเลยนะอยากได้มากนะครับผมมาออกให้หน่อยได้โปรดอ่ะจริงๆนะ ออกให้หน่อย สักตัวหนึ่ง
ようこそ冒険者ギルドへ。
โอ้โหกิวมันล้าง มันล้างอะไรขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย
お買い上げ。
นี่ตู้เฉลิมฉลองจริงปะเนี่ย fake 何 fake เอาใคร ขอลุยซ่า
このスバ。
เมกุมิน yes โอเค โอเค โล่งแล้วหนึ่ง โล่งแล้ว โล่งแล้วหนึ่งนะครับผมได้มาแล้วหนึ่งตัวถือว่าถือว่าดีมากได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับผมโอเคโล่งมาแล้วหนึ่งมา มาแล้วหนึ่ง เหลืออีกสามและ fake out ด้วยไงเป็นไงโอ้โหเปิดมาอย่างแห้วสรุปมี fake แค่ไงงั้นนะครับผม แอนิเมชันนี้กูก็ยังไม่ค่อยชินสักทีหนึ่งไอ้ fake อง fake out เนี่ยแม่งอยู่ๆมันจะออกมันก็ออกคือดูไม่ออกเลย แม่งดูยากนะครับ fake out เนี่ย แต่ขอบคุณมากเมกุมินออกให้แล้วหนึ่งตัว แต่อยากได้โรลิซ่าจริงๆอยากได้โรลิซ่ามากๆจริงๆมันต้องอยากได้อะมันอยากได้เว้ยโรลิซ่า you know
このスバ。
ต่อไปนะครับผมโปรเจกต์ที่สองนะครับผมอุ้ยนี่ไงเรื่องใหม่เดี๋ยวเราจะได้ในเรื่องนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยแล้วกันดูเลยดูเลยดูเลยอยากอยากอยากได้อยากอยากอยากดูเลยจริงๆอ๋อนี่ไงเป็นเรื่องพิเศษนะครับผม Special Story
新しいストーリーが解放されましたよ。キャラエピソードとこのスバストーリーはキャラとの絆を深めると解放されます。
อ่าใส่ไว้ให้ด้วยอ่ะ อยากดูเป็นยังไงวะที่มึง add เข้ามาใหม่เนี่ย
このスバ
auto ไปเลยแล้วกันนะครับผม
はあ、このクレープというやつは絶品ですね。可憐にきらめく果実を白き螺旋が包み込んでいて。
いちごにホイップクリームな。なんでわざわざ中二っぽく言うんだか。
ねえ見て、メグミ。
โอ้มากันครบเลยเว้ยทั้งสี่คน
このバナナチョコクレープ、すごく美味しそう。
มีดาร์กเน็ตเมกุมินแล้วก็คาซึมะนะครับกินเคฟกันอยู่
私はどれにするかな。あれも食べたいですし、これも食べたい。全部食べたらお腹が破裂してしまいそうです。
ถ้ากินทั้งหมดนี้ท้องฉันจะแตกตายแน่เลยโอเค
だったら全員で分け合うのはどうだ？
ซื้ออย่างนั้นหนึ่งก็มาแชร์กันอ่ะโอ้
あ、そうですね。
สวยจริง
カズマも一口いかがですか？
ทำไมไม่กินสักคำหนึ่งอะคาซึมะอ่ะ ฉันไม่อยากจะอ้วนอ่ะฉันไม่อยากจะอ้วนว่าแต่เฮกอันแรกแล้วกันนะ อุ้ย
え
โอ้ อุ้ยน่ารักเฉย
荷物で手が塞がってんだから仕方ない。
ฉันซื้อของให้อยู่นะฉันเลยไม่มีทางเลือก
仕方ないですね。
ไม่มีทางเลือกใช่ไหม อุ๊
あ
うん、うん、確かに。
เชี่ยน่ารักเฉย เฮ้ยอร่อยจริงด้วยอยากลองกินกล้วยด้วยเหมือนกันอ่ะ
よ、よかったです。バナナのやつ
เดี๋ยวจะป้อนให้
ましょう。
เคฟกล้วยโอ
荷物を持ってもらってるお礼に、今日だけ特別ですよ。
้ เป็นเกียรติด้วยล่ะที่ฉันป้อนนายในวันนี้เพราะนายช่วยถือของเราหรอกนะเฮ้ยน่ารักเอ้ยอันนี้น่ารักจริง
このスバキャラエピソードとこのスバストーリーは
เฮ้ย
キャラとの絆を深めると解放されます。
อ๋อมันไม่ใช่ปกหลังมันเป็นเนื้อเรื่องพิเศษที่มันแอดเข้ามาอ๋อ <laughs> อย่างนี้นี่เองแต่ขอเปลี่ยนไว้ก่อนเลยละกันเปลี่ยนเปลี่ยนไว้เลยเปลี่ยนไว้เลยแม่งน่ารักจริงอันนี้น่ารักเกินต้านนะครับไอ้กูมิน อ๋อ อ๋อนี่ไงที่มันบอก คือสองทางนะครับผมทางแรกน่าจะเป็นอ้ามเอ้ยทางสองน่าจะเป็นอ้ามทางแรกน่าจะเป็นคือไม่อยากอ้วน มันเลือกได้สามแบบอ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจละ อันนี้ละกันนะครับเพราะว่าอันนี้น่ารัก เฮ้ยเอาว่ะนี่แหละสิ่งที่ต้องการนะครับ
私と一緒。
น่ะดู ดู เฮ้ย น่ารักจะจัดเลยกูมินฮัลโหล art นี้แม่งคือ the best เลยว่ะเพื่อน โอเคไปกันต่อนะครับผมเราออกเรารู้เราทางกันเยอะแล้วไปกันต่ออีกสามวัตถุที่เหลือนะขอเลยโรลิซ่าต้องมาแล้วเวอร์เนียต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยมันต้องออกแล้วเว้ย Legendary Adventure มันต้องมาจริงๆนั่นแหละเออมันต้องมามันนั่นแหละถูกต้อง หนึ่ง มาอีกหนึ่งลุ้นกันนะครับว่าใครโลลิซ่าใช่ไหมผมขอโลลิซ่าเว้ยอยากได้โลลิซ่านะครับผม
君のパーティーにはい。
ขอร้อง
このスバ
No!
この俺に挨拶もなしか？
เริ่มพูดเลยอีกแล้วเหรอ
あ？
แม่งเลยดูเลยเป็นว่าเล่นเลยดัต starter ดัตเริ่มเกมดัตสายฟ้าโอ้โห
いいよ。
ฮัลโหล มึงออกให้ทำไมวะเนี่ย
潜入。
อยากได้ตัวอื่นอะโลลิซ่า legendary อะเวอร์ legendary อะฮัลโหลได้ไหม
あまりの。あれ。
มึงออกรุนเลยอะไรอย่างงี้ทำไมวะ โอ้โหแม่งเจ็บจี๊ดเลยกู
このスバ。
อ่ะไปกันต่อนะครับผม multi ที่สามนะครับ มาหน่อยได้โปรดละจริงๆ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอ้ อ้ายแม่งเอ้ย มีไหม โอ้โห มึง
いつかね。
มึง
ビリビリ。
มึงจะเฉลิมฉลองจริงปะเนี่ย มึงเกลือจังอ่ะ
ダストさんが。
โอ้โห
我々。私がいた。
อยากได้จริงๆนะโลลิซ่าเวอร์เนียอะไรก็ดักเน็ตอ่ะอยากได้มากอ่ะรู้เปล่า
お買い上げ。
อยากได้จริงๆ
この探検。
ออกให้หน่อยได้ไหม
里の
โอ้โห แม่ ต่อไปจะเป็น multi สุดท้ายแล้วนะครับผมท่านผู้ชม ได้โปรดละ
このす。
พี่ดีได้โปรด ขอร้อง กูขอร้องละได้โปรด ได้โปรดละ ขอเหอะจริงๆสักตัวหนึ่ง แม่งเอ้ย คนสุดท้ายแล้วนะขอร้องละมาหน่อยโลลิซ่า legendary เวอร์ legendary อ่ะ
ようこそ
โอ้โห
冒険
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
แล้วมันล้าง แล้วมันล้าง มันล้างอ่ะมึงให้กูล้างกูอีกเลย โอ้โหแม่งเอ้ย
あまりの
โอ้ย เกลืออีกแล้วเหรอ
遠慮するな。
ソードマス。
อะไรวะ
いろいろ。
มึงจะค้างดิกูตกใจอะโถ
かわいい。
นึกว่ามีเฟกเอาแม่งค้างเมื่อกี้ค้างทำไมวะ อ่า จบกันสี่ multi ได้เมกูมินแค่คนเดียว ได้แค่เมกูมินนี่ก็เป็นตัวละครที่ผมอยากได้น้อยที่สุดเลยนะเนี่ยรู้ป่ะอยากได้ไอ้พวก legendary อ่ะไอ้แก๊ง legendary adventure อ่ะมันต้องมีเว้ย
冒険者メダルがもらえるわ。
จริงๆ แต่เมกูมินตัวเดียวมันก็ก็ถือว่าได้แล้ววะแต่แบบมัน <laughs> ให้แค่นี้เหรอให้แค่ตัวเดียวเนี่ยนะให้แค่เมกูมินเนี่ยนะ โอ้โห
過去最大級の爆裂魔法が放てそうです。
ถามจริง
来てます来てます。
เฮ้ย แล้วก็มีหลุด rate เต็มเลยนะครับในคลิปนี้และแม่งดูดูผมว่าเกลือเว้ยที่ผมเปิดไปทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าคลิปนี้เกลือมากนะครับผมกับเพชรที่ผมเสียไปกับตัวละครที่ผมได้มาได้แค่เมกุมินแค่คนเดียวผมมองว่าแม่งไม่คุ้มเลย
一人前の冒険者になれたでしょうか。
แม่งไม่คุ้มเลยด้วยซ้ำอ่ะแต่ยังมีเวลาอีกตั้งยี่สิบวันนะครับเหลืออีกตั้งยี่สิบวันให้ผมเปิดหาพวกเขานะผมแสดงว่าผมก็ยังมีเวลาเหลืออยู่อีกเนาะก็ เดี๋ยวจะรีบฟาร์มเลยเดี๋ยวจะรีบฟาร์มรีบมาเปิดเพิ่มเลยนะครับผมว่ามันจำเป็นต้องมีจริงๆนะตัวละครเหล่านี้เนี่ยมันมันแบบของดีนะครับผมมันต้องมีนะ
さて、
ก็
一息つきましょう。
แม่งเอ้ยอิลิกาไฟ ดัดสายฟ้ากูเหลือจะเชื่อดูแก๊งสี่ดาวที่ยูนอนอยู่ในคลังนี้ดิคลังย่อยอ่ะ เยอะเต็มไปหมดเลยเว้ย
キャラ交流で。
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในคลิปนี้กับโคโนซุบะนะครับผมเฉลิมฉลองครบรอบเก้าร้อยห้าสิบวันเนาะ สำหรับผู้เล่นใหม่บอกเลยรีบมาเล่นเดี๋ยวนี้ตอนนี้ในเวลานี้นะครับผมเพราะว่ามันคุ้มค่าที่จะเล่นแล้วแล้วผมมองว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นตู้ part สองอีกตู้ part สองผมก็มองว่าน่าจะน่าเปิดอีกน่าจัดอีกต่างหากนะครับผมเพราะว่านี่มันแค่ตู้ part แรกเท่านั้นในการเฉลิมฉลองครั้งนี้นะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นเกมนี้กันให้เยอะๆนะครับผมเพราะว่าคนไทยเล่นเกมนี้มันค่อนข้างน้อยเนาะเพราะว่าเป็นกลุ่มคนที่เล่นมันก็เฉพาะทางกันเกินไปนะครับคนที่เล่นส่วนใหญ่มันก็นะคนไทยมันก็เล่นเกมน้อยอยู่แล้วนะครับผมอย่างที่รู้กันเนาะเกมนี้มันดังในต่างประเทศแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมงั้นก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ